ภายในสามวันนี้จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณพิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในสามวันนี้นะคะ ภายในสามวันนี้คุณจะเจออะไรบ้างนะคะ สิ่งที่คุณคิดและหวังนะคะ จะสำเร็จหลายๆคนนะคะ คิดอยากจะไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะไปจำศีลบวชชีพราหมณ์นะคะ หรืออยากจะไปศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หลายๆคนมีโอกาสย้ายบ้านนะคะ จะย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย คิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องที่ดินนะคะ สิ่งที่คุณคิดและหวังวันนี้จะมีโอกาสสำเร็จนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามา จะมีการการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณคือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็เลขที่คุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้สีแดงสีส้มแล้วก็สีฟ้าให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สอง สาม หนึ่ง นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ